สวัสดีครับ มาพบกับสงวนศักดิ์ครับ วันนี้ผม พาพี่ๆเพื่อนๆครับ อันนี้มาชม เป็นพระหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้รุ่นพิมพ์ย้อนยุคครับเก้าทรงพิมพ์ ของพระอาจารย์ทิม วัดช้างให้ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวพุทธาภิเษกครับ อันนี้เป็นพิธีปลุกเสกเสาห้าครับ ตรงกับวันที่ห้าธันวาปีสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ อันนี้ปลุกเสกที่ วัดบวรครับ เป็นกล่องครบเซตนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นกล่องเดิมเลย แต่องค์บนทางด้าน ซ้ายมือนี้ ผมไม่ไม่แน่ใจว่า ทางบ้านผมใครเขาเอาไปเลี่ยมคล้องคอหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจครับ
ถ้ากล่องที่ครบชุดก็จะเป็นภาพประมาณนี้ครับพี่ๆเพื่อนๆครับ
นี่ครับ จะมีกาวทรงพิมพ์แบบนี้เลยครับ เป็นพานเนื้อว่านนะครับ พี่เพื่อน วันนี้เราได้ ไอเทมใหม่มาด้วยครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ อันนี้ครับ ซิวครับ พี่สาว พี่สาวเอามาฝากครับ ดีสี่สุด เดี๋ยวเราลองมารับ ชมไปพร้อมกันนะครับ นี่ครับ พี่เพื่อน เนื้อว่านนะครับ อันนี้เดิมๆเลยครับ ไม่ผ่านการใช้งานครับ นี่ครับ พิธีเสาห้าแบบนี้เลยนะครับ ผมลองกล้องตัวนี้ดีกว่านะครับ โทษทีนะครับ อันนี้เพื่อมันจะดูง่ายๆหน่อยนะครับ นี่ครับ เดิมๆเลยครับ วันนี้ห้าธันวา สองห้าสี่ศูนย์วัดช้างให้ปัตตานี ผมลองให้ดูองค์อื่นๆนะครับ ครับลองดูองค์นี้บ้างครับ โทษนะครับ นี่ครับ เดิมๆเลยครับพี่เพื่อนๆผ่านเนื้อว่าน นี่ครับ ข้างกลาง หลวงพ่อทวด ผมลองให้ดูองค์ไหน ลองไล่ๆดูไปนะครับ นี่ครับ นี่เดิมๆเลยครับ สองห้าสี่ศูนย์วัดบวรตอนนี้ก็ ที่ผมรีวิวนี่ วันที่สามสิงหา สองห้าหกแปด อันนี้ก็ร่วมไป ยี่สิบ ยี่สิบแปดปีแล้วครับ ก็น่าจะเป็นลุงผมได้ไปเช่ามานะครับพี่เพื่อนๆ องค์นี้องค์องค์ที่ที่ไม่อยู่เนี่ยครับ องค์ที่ไม่อยู่ทางซ้าย ซ้ายมืออันเนี้ย ก็น่าจะเป็นพิมพ์เตารีดนะครับเตารีดใหญ่นะครับ ไม่รู้ลุงเขาไปเลี่ยมใช้หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ มาดูองค์นี้ครับ หลวงพ่อทวดเดิมๆขอบชัดๆนี้เลยนะครับ เนื้อว่าน เนื้อว่าน มันก็จะมีกดมาสวยบ้างไม่สวยบ้างครับพี่เพื่อนๆลองดูองค์นี้กัน นี่ครับ มีเศษ ผงติดมือผมเลยนะครับ นี่ครับ ชัดๆคมๆอย่างนี้เลยครับ หลวงพ่อทวดก็ แคล้วคลาดนะครับพี่เพื่อนท่านดังเรื่องแคล้วคลาดเมตตามหานิยมนะครับ องค์ไหนอีกองค์ไหนอีกดี องค์นี้เดี๋ยวพี่เพื่อน มันก็จะมีกดมาสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ เราลองไอเทมใหม่กันก่อน นิดนึงครับขอโทษทีนะครับ นี่ครับ มวลสารก็จะชัดๆจัดๆอย่างนี้เลยนะครับ องค์นี้ก็จมูกจมูกกดมาสึกๆนิดๆนะครับ จะแท้แท้เดิมแน่นอนครับ นี่ครับ พิธีเสาห้าพี่เพื่อน พระอาจารย์ทิม วัดพระขาว ท่านปลุกเสกนะครับ ที่วัดบวรครับกรุงเทพมหานคร มวลสารก็จะชัดๆจัดๆอย่างนี้เลยครับ ผมให้ดูองค์องค์นี้แล้วกัน องค์นี้ก็จะ ประมาณเหมือนพวกเม็ดแตงนะพี่เพื่อน นี่ครับ วัดช้างให้ ดูยากไหมครับลองลองลององค์นี้นะครับลอง นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ผมให้ดูองค์อีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้น่าจะเอาออกยากนิดนึงครับ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนคล้ายๆเสมานะพี่เพื่อน พิมพ์เสมา ลองกล้องดูครับ กล่องนี้ของผมก็เหมือนเหมือน เหมือนกดมาจมูกท่านจะ ไม่ค่อยจะสึกๆนิดนึงนะครับ พิมพ์ข้างหลังก็จะเหมือนเหมือนกันทุกองค์นะพี่เพื่อนพิธีเสาห้า ธันวาคมปีสองห้าสี่ศูนย์ ห้าธันวาคมสองห้าสี่ศูนย์ วัดช้างให้ปัตตานีครับ นี่ครับ กล่องอันนี้กล่องเดิมๆเลยพี่เพื่อนแต่ฝามันน่ามันน่าจะ น่าจะแตกหรือหักนะครับ นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวผมองค์องค์นี้ผมไปแคปมานะลงรูปให้ดูแล้วกัน หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ด้านหลังเป็นไงครับด้านหลังกล่องเดิมๆเลยครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่เพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ หลวงพ่อทวดครับ ครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ